อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สามมหาวรรคเล่มสองว่าด้วยเรื่องสงฆ์สามัคคี และภิกษุชาวเมืองโกสัมพี กัณฑ์ที่หนึ่งร้อยเป็นกัณฑ์สุดท้ายในมหาวรรคเล่มสอง คัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยสงฆ์สามัคคีของภิกษุชาวเมืองโกสัมพี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถโขตัสสะอุกิตตกัสสะภิกุโนธัมมัญจะวินยัญจะ ปัจเจปัจเจเวขันตัสสะเอตะทะโหสิอาปติเอสาเนสาอนาปติปตะ อาปโนมหินัมหิอนาปโนติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิถารนัยไตรภาคกัณฑ์ที่หนึ่งร้อย ในคัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยสงฆ์สามัคคีของภิกษุชาวเมืองโกสัมพีตามพระบาลี อรรถกถาฎีกาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ครั้นพวกภิกษุชาวเมืองโกสัมพีไปถึงกรุงสาวัตถีแล้วภิกษุผู้ยกวัดนั้นก็พิจารณา ซึ่งทำวินัยแล้วเห็นว่าข้อนั้นเป็นอาบัติขอจะไม่เป็นอาบัติหาไม่ได้ เราต้องอาบัติแล้วไม่ใช่เราไม่ต้องอาบัติเรายกวัดแล้วไม่ใช่เราไม่ถูกยกวัด เราถูกยกวัดด้วยการทำอันชอบธรรมอันไม่กำเริบอันควรแก่เหตุการณ์แล้วดังนี้ ลำดับนั้นภิกษุผู้ยกวัดนั้นก็เข้าไปหาพวกภิกษุที่คล้อยตามตนผู้ยกผู้ถูกยกวัดแล้วกล่าวว่า ข้อนั้นเป็นอาบัติข้อนั้นจะไม่เป็นอาบัติหาไม่ได้ข้าพเจ้าต้องอาบัติแล้วไม่ใช่ข้าพเจ้าไม่ใช่ต้องอาบัติ ข้าพเจ้าถูกยกวัดแล้วไม่ใช่ข้าพเจ้าไม่ถูกยกวัดข้าพเจ้าถูกยกวัดด้วยการทำอันชอบแล้ว อันไม่กำเริบอันสมควรแก่เหตุการณ์แล้วขอท่านทั้งหลายจงให้ข้าพเจ้าเข้าหมู่คณะเถิด ลำดับนั้นพวกภิกษุที่คล้อยตามภิกษุผู้ยกวัดนั้นก็พาภิกษุผู้ถูกยกวัดนั้นไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วก็นั่งลงในที่สมควรแก่ตนครั้นภิกษุเหล่านั้นนั่งลงในที่สมควรแก่ตนแล้ว ก็กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุผู้ถูกยกวัดนี้กล่าวว่าข้อนั้นเป็นอาบัติข้อนั้นไม่เป็นอาบัติหาไม่ได้ ข้าพเจ้าก็ข้าพเจ้าต้องอาบัติแล้วไม่ใช่ข้าพเจ้าไม่ต้องอาบัติ ข้าพเจ้าถูกยกวัดแล้วไม่ใช่ข้าพเจ้าไม่ถูกยกวัดข้าพเจ้าถูกยกวัด ด้วยการทำอันชอบธรรมอันไม่กำเริบ อันสมควรแก่เหตุการณ์ขอท่านทั้งหลายจงเรียกข้าพเจ้าเข้าหมู่คณะเถิดดังนี้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายควรปฏิบัติตนอย่างไร พระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเป็นอาบัติไม่ใช่ข้อนั้นจะไม่เป็นอาบัติ ภิกษุนี้ต้องอาบัติแล้วไม่ใช่ภิกษุนี้ไม่ต้องอาบัติ ภิกษุนี้ถูกยกวัดแล้วไม่ใช่ภิกษุนี้ไม่ถูกยกวัด ภิกษุนี้ถูกยกวัดด้วยการอันชอบธรรม ด้วยการทำอันไม่กำเริบด้วยการทำอันสมควรแก่เหตุการณ์แล้วแต่เพราะเหตุที่ภิกษุนี้ต้องอาบัติแล้วด้วย ถูกยกวัดแล้วด้วยเห็นโทษของตนอยู่ด้วยเธอทั้งหลายจงเรียกภิกษุนี้เข้าหมู่คณะเถิด ลำดับนั้นพวกภิกษุผู้คล้อยตามภิกษุผู้ถูกยกวัดนั้นก็เรียกภิกษุผู้ถูกยกวัดนั้นเข้าหมู่คณะ แล้วพากันไปหาพวกภิกษุซึ่งเป็นฝ่ายยกวัดบอกว่านี่แน่ท่านทั้งหลาย ความบาดหมางความทะเลาะความถือผิดความวิวาทความแตกแห่งสงฆ์ความร้าวแห่งสงฆ์ความตั้งลงแห่ง ความตั้งลงต่างแห่งสงฆ์ การทำต่างกันแห่งสงฆ์ ได้มีเพราะวัตถุใด ภิกษุนี้นั้นได้ต้องอาบัติแล้วได้ถูกยกวัดแล้วได้เห็นความผิดของตนแล้วได้ถูกเรียกเข้าหมู่คณะแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราพร้อมกันทำสังฆสามัคคี เพื่อระงับวัตถุนั้นเถิด ลำดับนั้นภิกษุพวกภิกษุที่ยกวัดนั้นก็พากันไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วก็นั่งลงในที่สมควรแก่ตน พวกภิกษุที่ยกวัดนั้นก็นั่งลงในที่สมควรแก่ตนแล้วก็กราบทูลขึ้นว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พวกภิกษุที่คล้อยตามซึ่งภิกษุผู้ยกวัดนั้น ได้กล่าว ต่อพวกข้าพระองค์ว่า สงฆ์ได้บาดหมางกันได้ทะเลาะกันได้ถือผิดกันได้วิวาทกันได้แตกร้าวกัน ได้ตั้งลงต่างกันได้ทำต่างกันเพราะวัตถุภิกษุนั้น ภิกษุนี้นั้นก็ได้ต้องอาบัติแล้วได้ถูกยกวัดแล้วได้เห็นความผิดของตนแล้ว ได้ถูกเรียกเข้ามา ไม่ใช่ได้ถูกเรียกเข้าในหมู่คณะแล้วพวกเราทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับวัตถุนั้นเถิดดังนี้ พวกข้าพระองค์ควรปฏิบัติอย่างไรพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ภิกษุนั้นต้องอาบัติแล้วด้วยถูกยกวัดแล้วด้วยเห็นอาบัติแล้วด้วยถูกเรียกเข้าหมู่คณะแล้วด้วย สงฆ์จงทำสงสังฆสามัคคีเพื่อระงับวัตถุนั้น การที่สงฆ์จะทำสังฆสามัคคีนั้นต้องทำอย่างนี้คือ ภิกษุทั้งปวงทั้งที่เป็นไข้และไม่เป็นไข้ต้องประชุมในที่แห่งเดียวกัน ใครๆจะมอบฉันทะไม่ได้ ครั้นประชุมกันแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้มีกำลังพอต้องประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยคำว่า ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า สงฆ์ได้บาดหมางกันได้ทะเลาะกันได้ถือผิดกันได้วิวาทกันได้แตกร้าวกัน ได้ตั้งลงต่างกันได้ทำต่างกันเพราะวัตถุใด ภิกษุนี้นั้นก็ต้องอาบัติแล้วด้วยถูกยกวัดแล้วด้วยเห็นอาบัติแล้วด้วย ถูกเรียกเข้าหมู่คณะแล้วด้วย ถ้าสงฆ์พร้อมเพรียงกันแล้วสงฆ์ควรทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับวัตถุนั้น อันนี้เป็นญัตติที่บอกให้รู้ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า สงฆ์ได้บาด สงฆ์ได้บาดหมางกันได้ทะเลาะกันได้ถือผิดกันได้วิวาทกัน ได้แตกร้าวกันได้ตั้งลงต่างกันได้ทำต่างกันเพราะวัตถุใด ภิกษุนี้นั้นก็ต้องอาบัติแล้วด้วยถูกยกวัดแล้วด้วยได้เห็นอาบัติแล้วด้วย ได้ถูกเรียกเข้าหมู่คณะแล้วด้วยสงฆ์จะทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับวัตถุนั้น การทำสังฆสามัคคีเพื่อระงับท่านผู้ใดเห็นว่าสมควรขอให้ท่านผู้นั้นนิ่งอยู่ ท่านผู้ใดเห็นว่าไม่สมควร ขอให้ท่านผู้นั้นพูดขึ้นเป็นอันว่าสงฆ์ได้ทำสังฆสามัคคี ได้กำจัดความแตกร้าวแห่งสงฆ์ ได้กำจัดความตั้งลงในสงฆ์ ได้กำจัดการทำต่างกันแห่งสงฆ์เพื่อระงับวัตถุนั้นแล้วข้อนี้ย่อมสมควรแก่สงฆ์เพราะฉะนั้นสงฆ์จึงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าขอจำเรื่องนี้ไว้ด้วยอาการอย่างนี้ประกาศดังนี้แล้วต้องทำอุโบสถในขณะนั้นต้องสวดปาติโมกข์ในขณะนั้นดังนี้ ลำดับนั้นพระอุบาลีพระอุบาลีเถระเจ้าได้เข้าไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วก็นั่งลงในที่สมควรแก่ตนแล้วกราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าสงฆ์ได้บาดหมางกันแล้วได้ทะเลาะกันแล้ว ได้ แยกแก่งแย่งกันวิวาทกันแตกร้าวกันตั้งลงต่างกันทำต่างกันเพราะวัตถุใดสงฆ์ไม่ได้วินิจฉัยวัตถุนั้น ได้ไปจากวัตถุอันไม่มีมูลสู่วัตถุมีมูลแล้วทำสังฆสามัคคี สังฆสามัคคีนั้นจะชอบธรรมหรือพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนอุบาลีสงฆ์ได้บาดหมางกันได้ทะเลาะกันได้แข่งแย่งกันได้วิวาทกันได้แตกร้าวกัน ได้ตั้งลงต่างกันได้ทำต่างกันเพราะวัตถุใดสงฆ์ไม่ได้วินิจฉัยวัตถุนั้นแล้วไปจากวัตถุอันไม่มีมูลสู่วัตถุอันมีมูลแล้วทำสังฆสามัคคีดูก่อนอุบาลี สังฆสามัคคีนั้นไม่ชอบธรรม พระอุบาลีเถระเจ้าจึงทูลถามต่อไปว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า สงฆ์ได้บาดหมางกันได้ทะเลาะกันได้แข่งแย่งกันได้วิวาทกันได้แตกร้าวกันได้ตั้งลงต่างกัน ได้ทำต่างกันเพราะวัตถุใด สงฆ์ได้วินิจฉัยวัตถุนั้นไปจากวัตถุที่ไม่มีมูลสู่วัตถุที่มีมูลแล้วจึงทำสังฆสามัคคี สังฆสามัคคีนั้นชอบธรรมหรือไม่พระเจ้าข้า ตรัสตอบว่าชอบธรรม ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าสังฆสามัคคีมีกี่ประการ ดูก่อนอุบาลีสังฆสามัคคีมีสองประการคือสังฆสามัคคีที่ปราศจากอรรถและประกอบด้วยพยัญชนะหนึ่ง สังฆสามัคคีที่ประกอบด้วยอรรถด้วยประกอบด้วยพยัญชนะด้วยหนึ่งดูก่อนอุบาลี สงฆ์บาดหมางกันทะเลาะกันแข่งแย่งกันวิวาทกันแตกร้าวกันตั้งลงและทำต่างกันเพราะวัตถุใด สงฆ์ไม่ได้วินิจฉัยวัตถุนั้นได้ไปจากวัตถุที่ไม่มีมูลสู่วัตถุที่มีมูล แล้วทำสังฆสามัคคีอันนี้เรียกว่าสังฆสามัคคีที่ปราศจากอรรถ แต่ประกอบด้วยพยัญชนะ ดูก่อนอุบาลีสงฆ์ที่บาดหมางกันทะเลาะกันแข่งแย่งกันวิวาทกันแตกร้าวกันตั้งลงต่างกันทำต่างกันเพราะเหตุเพราะวัตถุใด สงฆ์ได้วินิจฉัยวัตถุนั้นแล้วไปจากวัตถุอันไม่มีมูลสู่วัตถุอันมีมูล ชื่อว่าสังฆสามัคคีที่ประกอบด้วยอรรถด้วย ที่ประกอบด้วยพยัญชนะด้วย สังฆสามัคคีมีอยู่สองประการดังนี้ ลำดับนั้นพระอุบาลีเถระเจ้าจึงลุกขึ้นจากอาสนะห่มผ้าลดไหล่ข้างหนึ่งประนมอัญชลีไปทางสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลเป็นคาถาขึ้นว่า สังฆสกิเจสุจะมันตนาสุจะเป็นต้นซึ่งมีเนื้อความว่า เมื่อสงฆ์มีกิจเกิดขึ้นก็มีการปรึกษาเกิดขึ้นมีอรรถคดีเกิดขึ้นมีการวินิจฉัยเกิดขึ้นพระผู้มีพระผู้มีอุปการะมากควรทำอย่างไร ภิกษุควรแก่การยกย่องด้วยอาการอย่างไร สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าผู้ควรติเตียนไม่ได้ในทางศีลเป็นข้อแรก ผู้พิจารณาความประพฤติของตนผู้สำรวมอินทรีย์ดี ย่อมไม่มีศัตรูว่าโดยทางธรรม ผู้อื่นควรว่าผู้นั้นได้โดยเหตุใดเหตุนั้นไม่มีแก่ผู้นั้น ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้คงที่เป็นผู้ตั้งอยู่ในศีลวิสุทธิ เป็นผู้แกล้วกล้าสามารถกล่าวคมกี่ได้ เป็นผู้ไม่หวาดหวั่นครั่นคร้ามในที่ประชุมชน ไม่ทำให้เสียประโยชน์เป็นผู้กล่าวตามสมควรแก่กาลเวลา ถูกถามปัญหาในที่ประชุมก็ไม่ก้มหน้าไม่เก้อเขิน ผู้นั้นย่อมกล่าวตามสมควรแก่เวลา สมควรแก่คำที่ควรกล่าวทำให้ประชุมชนเกิดความยินดีเป็นผู้เฉียบแหลมเป็นผู้มีความเคารพต่อภิกษุทั้งหลายผู้แก่กว่าและผู้แกล้วกล้าในถ้อยคำแห่งอาจารย์ของตน เป็นผู้สามารถที่จะวินิจฉัยเหตุการณ์นั้นได้ เป็นผู้คล่องแคล่วในเหตุการณ์ที่ควรกล่าวเป็นผู้ฉลาดในเหตุอันพิรุธ ของผู้เป็นข้าศึกทั้งหลาย ข้าศึกทั้งหลายย่อมเว้นซึ่งการข่มขีด้วยเหตุอันใดมหาชน ถือซึ่งการทำให้เข้าใจด้วยเหตุอันใด ไม่ทิ้งซึ่งลัทธิของตนด้วยเป็นผู้แก้ไขปัญหาไม่ขัดข้องเป็นผู้สามารถในหน้าที่ของทูต เป็นผู้รับรองได้ในกิจของสงฆ์เหมือนกับเราซึ่งเครื่องบูชา เหมือนกับรับเครื่อง เหมือนกับรับซึ่งเครื่องบูชาเป็นผู้ทำตามถ้อยคำที่สั่งไป ถูกหมู่ภิกษุใช้ไปก็ไม่ถือตัวว่าเราจะต้องทำกิจสงฆ์ ต้องอาบัติในเพราะวัตถุประมาณเท่าใดการออกจากอาบัตินั้นมีอาการอย่างไร จำแนกสิ่งทั้งสองนั้น ไม่มีมาดีแล้วแก่ผู้นั้น ไม่มีเลยเลยอ่านผิดเลยครับ ได้มีมาดีแล้วแก่ผู้นั้นผู้นั้นเป็นผู้ฉลาดในการออกจากอาบัติ เมื่อประพฤติซึ่ง เมื่อประพฤติ ถูกละ เมื่อประพฤติซึ่งที่ไม่ควรเหล่าใด ก็ถูกไล่ออกจากหมู่ถูกไล่ออกจากหมู่ด้วยวัตถุอย่างใดแล้วถูกเรียกเข้าหาหมู่ในที่ ไม่มีที่นะครับถูกเรียกเข้าหาหมู่ในเมื่อประพฤติถูกต้องดีก็รู้ว่าสิ่งนั้นผู้ฉลาดในการจำแนกผู้มีความเคารพต่อภิกษุทั้งที่แก่หนุ่มปานกลางผู้ประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่มหาชน ผู้เป็นบัณฑิตภิกษุผู้เช่นนั้นแหละสมควรเป็นผู้ยกย่องทางนี้สิ้นเนื้อความในพระบาลีและคัมภีร์มหาวรรคเพียงเท่านี้ ส่วนเนื้อความในอรรถกถาฎีกาที่ควรยกมาแสดงนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นจึงจักได้หยิบเอาใจความในคาถาซึ่งได้ยกขึ้นว่าแล้วนั้นมาแสดงเพื่อให้แจ่มชัดแจ่มแจ้งชัดเจนอีกว่า ภิกษุที่ควรแก่การยกย่องในมือในเมื่อสงฆ์มีกิจเกิดขึ้น มีการปรึกษาเกิดขึ้นมีอรรถคดีเกิดขึ้นมีการวินิจฉัยเกิดขึ้นนั้น ได้แก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์คุณเหล่านี้คือ ไม่มีใครติเตียนได้ในทางศีลหนึ่งเป็นผู้มีมารยาทดีหนึ่ง สำรวมอินทรีย์ดีหนึ่งไม่มีใครติเตียนได้โดยชอบธรรมหนึ่ง เหตุที่จะให้ผู้อื่นติเตียนได้ไม่มีแก่ภิกษุนั้นหนึ่ง ภิกษุนั้นเป็นผู้คงที่หนึ่งเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์หนึ่งเป็นผู้แกล้วกล้าในที่ประชุมหนึ่ง ไม่ทำอรรถคดีให้เสียไปหนึ่งกล่าวตามสมควรแก่เวลาหนึ่ง ไม่ซบเซาเก้อเขินในเวลาถูกถามในที่ประชุมหนึ่ง แก้ไขถูกต้องดีหนึ่งมีความเคารพหนึ่งแกล้วกล้าในทางแบบแผนอาจารย์ของตนหนึ่ง มหาชนจะเข้าใจด้วยข้อใดก็ยกก็ยกข้อนั้นขึ้นแสดงหนึ่ง ไม่ทิ้งแบบแผนอาจารย์ของตนหนึ่งกล่าวแก้ถูกตามปัญหาหนึ่ง สามารถในหน้าที่ของทูตหนึ่งยินดีรับธุระของสงฆ์หนึ่ง เมื่อสงฆ์ใช้ไปก็ไม่ถือตัวหนึ่ง สามารถในหน้าที่ของทูตหนึ่งยินดีรับธุระของสงฆ์หนึ่ง เมื่อสงฆ์ใช้ไปก็ไม่ถือตัวหนึ่ง อันนี้แสดงว่าพิมพ์ซ้ำนะครับ เข้าใจดีในวัตถุที่ทำให้เกิดอาบัติ และวิธีปลดเปลื้องอาบัติหนึ่งเข้าใจดีในการเรียกภิกษุผู้ถูกขับไล่ออกจากหมู่ให้เข้าหมู่หนึ่ง ประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่มหาชนหนึ่งดังนี้สิ้น ใจความที่ควรยกมาแสดงเพียงเท่านี้อ่านครั้งแรกนะครับ พิมพ์ซ้ำก็ได้อ่านไปตามเขาก็ให้เข้าใจไปตามอันนั้นมันซ้ำก็ให้เข้าใจใหม่ ก็แลคัมภีร์มหาวรรคทั้งบั้นต้นและบั้นปลายซึ่งมีอยู่หนึ่งร้อยกันนี้ท่านแยกเป็นขันธ์คือข้อความใหญ่ๆสิบขันธ์ ด้วยกัน ในบั้นต้นสี่ขันธ์บั้นปลายหกขันธ์ บั้นต้นสี่ขันธ์นั้นคือมหาขันธ์ อันว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้าตรัสรู้จนกระทั่งถึงทรงบัญญัติการยกวัดเป็นต้น ไว้แก่ภิกษุทั้งหลายหนึ่งอุโบสถขันธ์ว่าด้วยเรื่องอุโบสถหนึ่งวสุปนายิกขันธ์ว่าด้วยเรื่องเข้าพรรษาหนึ่งปวารณาขันธ์ว่าด้วยเรื่องปวารณาหนึ่ง ในบ้านต้นนี้มีห้าสิบการบริบูรณ์ส่วนบ้านปลายมีหกขันธ์คือและห้าสิบกันเหมือนกัน คือกรรมขันธ์ อันว่าด้วยเรื่องรองเท้าเป็นต้นหนึ่งเภสัชขันธ์อันว่าด้วยเรื่องเภสัชหนึ่ง กฐินขันธ์ว่าด้วยเรื่องกฐินอันว่าด้วยเรื่องกฐินหนึ่งจีวรขันธ์อันว่าด้วยเรื่องจีวรหนึ่ง จำปยขันธ์อันว่าด้วยเรื่องลงโทษภิกษุทั้งหลายหนึ่ง โกสัมพิขันธ์ ว่าด้วยอันว่าด้วยเรื่องภิกษุชาวเมืองโกสัมพีหนึ่งดังนี้เป็นอันว่า คัมภีร์มหาวรรค ทั้งบาลีอรรถกถาฎีกานั้นมีข้อใหญ่ใจความอยู่เพียงเท่านี้ ยถาจะวรรณนาเอสาสมตานิรุปัทวา เอวะสเพชนาสันติงปโปนันตุ นิรุปัทวัง ในที่สุดแห่งคัมภีร์มหาวรรคทั้งหนึ่งร้อยกันนี้ อาตมาภาพขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงบันดาลให้คัมภีร์มหาวรรคนี้ปราศจากอุปัทวะอันตราย ทั้งจงบันดาลให้มหาชนคนทั้งหลายถึงซึ่งสันติสุขปราศจากทุกขภัย คัมภีร์มหาวรรคนี้ได้สำเร็จเรียบร้อยเป็นอันดีหาอุปัทวะอันตรายมิได้ฉันใด ขอให้ประชุมชนคนทั้งปวงจงหาอุปัทวะอันตรายไม่ได้ฉะนั้น จงทุกทิพาราตรีกาล เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ พระวินัยปิฎกคัมภีร์มหาวรรคจบบริบูรณ์